ได้แล้วครับตบอีกครับตาแสียบพี่น้อยมามปรุงครับวันนี้ตัวใครๆนี่ตัวนี้จะใค่ตี้งใคครับอือตาเสียบครับสวัสดีครับมาพอกอันอีกเลยเด้อครับมีน้ำให้พี่น้องเพื่นอนครับวันนี้ เหีียวเพิ่งไม่มีพี่น้องว่าอยังเอาอึยงครับได้อึยงมากครับว้าว <Wow. S 2> น,น,นี่ฝนตกครับได้อึยงมากันเอึยงไล่ครับเอียงเผาก็กมีครับข้างในเดี๋ยวเทให้เบิ่งครับอึยงไล่เอึอยงด่างเนาะฝนตกแห้งครับเมื่อคืน แต่กลับว่าปันไดครับเพราะว่าดินมันนนั่แห้งเนาะมันก็เลยบ่อุ้มน้าปันได้ครับอืออึงเข่าอึงเข่าเมียใครใครดิครับอืออึงเข่าเมีไข่รอู้เธออึงเมีไข่รอึงยางก็มีครับอู้เขียดเขียดเขียดงมดสิตุมอึงสู่พี่น้องกินครับเมื่อนี้ เดี๋ยวไปล่างทําความสะอาดานครับแล้วข้างหมอเรียบร้อยออกมานอกน้ำเย็นครับหรือว่านอก,น,อก,น,อกน้ำแข็งพอดีตัวใครๆอันนี้เป็นเอื้องอื้องแหงครับอื่องแหงก็คือ อึมพ่อให้ลงน้ำนะครับอึ่น้ำมันมันหัวตะออกมากดีวัตถุดิบหลักต้มโสมใบบักขามอ่อนครับตะออกมาน้ำมันมันในหน้ล้มหัวเห็นไหมตัวน้ำไม่ห่วไหยไปเลยอันอึมข้างลายครับอึมข้างลายกระเสียบไปตัวทูบูลายเล่ ต่ออืงครับเ้งลไปครับต่อเยใบบักคามออนครับแสงไปเลยสมสมครับ ได้แล้วครับ,บนีบ่แต่เสียบแฉกไหมได้แล้วครับตบอื้งครับแต่เสียบกระติ่งมาปรุงครับวันนี้ แพลลงไปครับอืมหอมผักแพลตามด้วยผงนัวครับพริกผงคั่วเองใส่บบใส่โบลายครับไม่สิเผ็ดแล้วก็ข้าวคั่วครับรใส่ใสไ,สไปต่อไปอืมผีบักนาวครับแล้วก็ น้ำปลาครับสั่วอื่นครับสั่วอื่นแม่ไข่ทำล่ายไหร่ครับคนเห็ดกันทล่ายไหร่พี่น้องกันทล่ายไหร่ตัวไข่ๆเลยครับ ตัวนี้ก็ไข่ตัวนี้ก็ไข่ครับอืมกับชิมเบิ้งครับวันนีเป็นยังไงเนาะนัวดีบ่อืมสุดยอดครับมาด้วยครับวันนี้กินต้มอึ้งกันครับอืมสุดยอดพอดีเลยตักส่ถ้วยเลยครับ ร้อมเส์ฟไ้เลยครับเอาตัวไข่เอาตัวไข่ต้ม,ตมสัวอืองแซ่บครับเข่าแรงมันนี่ครับได้แล้วตัวนึงครับเซโนตัวไข่ตัวนี้ไข่วาไข่ครับ เทียดครับวันนี้ฮึมไข่ของเทีครับได้แล้วครับมกินไข่กันสุดยอดครับมาเด้อกินตบือก,กันครับวันนี ไๆๆนี่ตัวเดียวก็ยิ้มนอยิ้ตัวยงามยิ้มสวนงมทำไมันาตุมอึ้งน,นะ <ๆ S 2> ไครเด้ออะไรมาไครอึ้งครับยังไดคกับขอบคุณหลายๆเรด้อยครับที่เบิงอคลิปตุมอื้งมห้ยครับ ฝากพ่อเนมเลยครับจังกับจังพอกกันไม่คลิปนาครับสวัสดีครับแซ่บแซบต้มึิงแซ่บครับ